เมื่อไม่พบพระศพ เขากลับมาเล่า ว่าได้เห็นนิมิตของทูตสวรรค์ซึ่งพูดว่าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ บางคนในกลุ่มของเราไปที่พระคูหา และพบทุกอย่าง ดังที่บรรดาสตรีเล่าให้ฟังแต่ไม่เห็นพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เจ้าคนเขาเอ๋ย ใจของเจ้าช่างเชื่องช้าที่จะเชื่อถ้อยคำที่บรรดาประกาศกกล่าวไว้ พระคริสตเจ้าจำเป็นต้องทนทรมานเช่นนี้ เพื่อจะเข้าไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ไม่ใช่หรือ แล้วพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ทุกข้อ ที่กล่าวถึงพระองค์ให้เขาฟัง โดยเริ่มตั้งแต่โมเสสจนถึงบรรดาประกาศกเราเถิดเพราะใกล้ค่ำ และวันก็ล่วงไปมากแล้ว ให้พระองค์จึงเสด็จเข้าไปในบ้านของเขา ที่จะสอนเขาและค่อยที่จะบอกเขาทั้งสองให้เข้าใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระองค์ได้ทรงพูดถึงเรื่องพระองค์ตั้งแต่สมัยของโมเสสจนถึงบรรดาประกาศก นั่นคือต้องย้อนอดีตไปไกลมากๆเพื่อให้ศิษย์สองคนนี้รู้ว่าพระองค์เป็นใคร แต่สิ่งที่เราพบก็คือ แม้ศิษย์ทั้งสองคนนี้จะมีโอกาสได้ รับรู้ มีสิทธิ์ได้ฟังพระวาจาของพระองค์ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังจำพระองค์ไม่ได้ จนกระทั่งถึงเวลานั้น ที่พระองค์ทรงบีบขนมปัง ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น และจดจำพระองค์ได้ตอนเขาเดินออกมานั้นเขาเดินออกมาด้วยความสิ้นหวังและหมดกำลังใจ เราแต่ละคนอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับศิษย์สองคนนี้ เราคงไม่มีโอกาสได้พบปะหรือได้เห็นองค์พระเยซูเจ้า ในภาพของความเป็นมนุษย์ แต่นั่นไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญก็คือ เรามีโอกาสได้เห็นพระองค์เสมอ เรามีโอกาสได้รับพระองค์เสมอ เวลาที่เรารับพระองค์ในแผ่นปังหรือในศีลมหาสนิท